ทางไปบ้านกอแก้วปิดเลยมื้อนี้ โอ้ เขาเจ้าตัดท่อ เขาเจ้าเอาให้มันเชื่อมกันกับหม่องนี้ เชื่อมกันกับท่อในบ้านนี่ ท่อใหญ่นี่ ถึงคราวจะต้องตัดท่อมานี่แล้วนี่ เอาไปลงนั่น ลงหม่องแยกเข้าเฮือนช่างตาลนั่น ข้างบ้านเยื้องกับบ้านเจ๊ง่ามนั่น ตัดหม่องนี้เลย เพราะว่าท่อเขาเจ้าสำรองไว้นี่ ท่อสำรองไว้นี่ เอาลงไว้ใส่นี่บ่ได้แท้ เดี๋ยวเขาเจ้าก็สิได้เทฝั่งนี้มาเลย บัดนี้ให้มันแล้วเลย นี่ ฝั่งนี้เกือบแล้วแล้ว เทออกมาพร้อมกันนี่ก็แล้ว เอาแบบมาตั้งมาทางนี้เนาะ โอ้ เหล็กบักใหญ่เลย โอ้ย เสมอเปรี๊ยะเลยหม่องนี้ สูงกว่า <laughs> พื้นที่ในบ้านอีกพุ้นละแหม เป็นผิวจราจรอย่างสูงเลย โอ้ย หม่องนี้ก็สิสูงกว่าตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเบิ่งพื้นขอบปูนนี่ โอ้ สูงกว่าอีหลี มีฮอดปลา ไปทางดีแล้วเจ้า ไปทางดีแล้ว
เฮ็ดหยังมาหา
เฮ็ดหยังซั่นนี่ แต่มาชมทางงามทางดีเนาะ พอแล้วนี่ก็สิได้มาบิดคือกันล่ะ ยกล้อคือกันล่ะ หัวลาดแตกเลย <laughs> เนาะ ได้พื้นสูงเนาะ นี่ไหม โอ้ ได้พื้นอย่างสูงเลย เป็นทั้งคลองทางใน เป็นทั้งคลองทางนอก คลองทางนอกไหลลงมาคลองทางในเนาะ นี่คลองอยู่ขอบทางนี่ไหลลงมาคลองในนี้ ฝั่งนี้เขาเจ้าก็สิบ่เฮ็ดคือกันบ่ นี่แหม คลองนี่แหม
เป็นหยัง
ฝั่งนี้ก็สิบ่เฮ็ดคือกันบ่
บ่
หน้าเฮือนเจ้า
บ่ บ่
เอาแต่ฝั่งนี้พอ
เออ เฮ็ดหยังท่อตัวนั้นมันก็ส่ำกันแหละ
เขาว่าบ่
เออ มันก็ส่ำกัน สิไหลอยู่ มันบ่เกี่ยวกันเลย นี่ แต่ตัวนี้สิจกมานี่
อ๋อ จกหม่องนี่
เออ จกมานี่
อ๋อ นี่เอาออกมานี่เลย
เออ
อ๋อ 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 เข้าใจแล้ว คันว่าซั่น
ลงไปพุ้น
คันบ่เฮ็ดไปพุ้นนี่ออกมานี่เลย มาลัดกัน ออกมาพี้เลย บ่ต้องจกไปหั่นให้ยุ่งยาก
เออ
แม่น ถูกต้อง เรียบร้อยเลย แล้วเลย คันมาตัดนี่ก็ยาก แม่นบ่
เออ
แม่ คือบ่มาตัดที่รถว่าไปแล้วก็ได้เนาะ ว่าไปแล้วก็คือบ่มาตัดนี่เลยเนาะ
มันบ่อันนี้ เป็นเขาแบบนั้นนี่
มันสิได้น้ำหม่องนี้นำหั่นนะ ความหมาย
ท่อเก่ามันก็มี ก็เห็นบ่นั่น ยังตันถิ่ม เออ
นี่
เออ พูด
โอ้ มันมีอยู่แล้ว
มีอยู่ มันอยู่ลึก เห็นบ่ มาเบิ่ง
โอ้
บางนึงยังไปจกเอา ท่อยังขาดออก
โอ้
มันอยู่ลึกจนนั่น เห็นบ่
เออ
นั่น
โอ้ มันจมเนาะ มันจม มันอยู่เลิกแฮงเนาะ เออ มันมีปลาตัว มีปลา เออ ปลา ปลา ได้ถุง ได้ท่อบัก ระบายน้ำบักอย่างใหญ่เลยบาดนี้ พุ้น ลงพุ้นเลย โอเค อ่ะ ตัวนี้ปิดไปซะก่อน ไปบ้านของแก้วปิดไปซะก่อน ออกมาก็เลี้ยวลงหันออกไปทางปราสาทได้อยู่